เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปก็เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวธนูใหม่นะครับผมที่เพิ่มมาใน Minecraft นะฮะซึ่งจะมีแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบหลายธนูเลยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น Data Pack นะครับเป็น Data Pack เจ้าของเดียวกับที่ผมเคยรีวิวดาบที่แบบมีแบบ40 กว่าอันนะครับผมนะซึ่งจะเป็นคนสร้างเดียวกันนะครับส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าธนูใหม่นั่นเองนะครับอย่างแรกเนี่ยเราจะต้องสร้างแบบว่าเป็นกล่อง craft ที่เอาไว้ craft อุปกรณ์ของเขาก่อนนะครับก็วาง dropper ไว้อย่างนี้ฮะแล้วก็โยนกล่อง craft ลงไปครับผมเราก็จะได้แบบเป็นกล่อง craft แบบพิเศษขึ้นมานะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องมา craft เป็นกล่อง craft ที่เอาไว้ craft ธนูนะครับผมก็ใช้ไม้ขาวนะครับ6อันนะครับแล้วก็ธนูวางตรงนี้นะครับกล่องนี้วางตรงนี้แล้วก็ลูกธนูนะครับปุ๊บเราก็จะได้แบบเป็นกล่อง craft แบบธนูมาแล้วครับผมนี่ก็วางไปเลยฮะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็นี่คือวัตถุดิบนะครับผมในการ craft นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก2อันบนแรกก่อนนะครับโอเคนะอย่างแรกครับผมก็วิธี craft นะฮะก็อันนี้ก็เอาเพชรวางไว้อย่างนี้นะครับธนูวางไว้ตรงนี้แล้วก็ diamond วางแบบนี้นะครับผมเราก็จะได้เป็นธนูนี่ครับซึ่งเป็นธนูแบบธนูเพชรอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้ใช้ chorus fruit ครับผมก็วางไว้แบบนี้วางแบบนี้แล้วก็ธนูตรงกลางนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละ2อันแล้วกันเนาะก็เอามาแบบเป็น2ตัวทดลองนะครับเป็นเอ้ยเดี๋ยว peaceful เหรอ normal นะครับ ลองตัวนี้ก่อนละกันนะครับผมก็อันนี้เหมือนจะทำ damage แบบว่าได้เยอะนะปุ๊บเดี๋ยวลองดูฮะป๊อป2ที3ทีนะฮะ ปึ๊บเหมือนจะแบบว่าทำ damage เจาะเกราะได้เยอะอะไรอย่างงี้มั้งถ้าผมแบบเข้าใจไม่ผิดนะส่วนอันนี้นะครับผมก็จะยิงแล้วก็แบบ warp ได้นะฮะลองยิงดูปุ๊บอันนี้ไม่ warp นะฮะปุ๊บ warp แล้วฮะปุ๊บ ตายก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวลองใหม่โอเคเดี๋ยวลองดูใหม่นะฮะปุ๊บนี่ครับผม warp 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 มันนี่นะครับผมก็พอยิงไปปุ๊บมันก็จะ warp ได้นั่นเองนะครับไหนขอลองใหม่ดิอันเนี้ยมันจะแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะปึ๊บก็จะมีเอฟเฟกต์สีฟ้าด้วยนะครับเวลายิงก็โอเค3ทีตายนะฮะโอเคครับผมต่อไปนะครับก็ใช้ diamond วางแบบนี้นะครับผมเหล็กวางแบบนี้แล้วก็ธนูนั่นเองนะครับจะได้ธนูติด critical นะครับแล้วก็อันนี้ใช้ glowstone วางแบบนี้ครับผมฟืบฟืบฟืบ อันนี้จะเป็นธนู glowstone นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสที่แบบว่าออกแบบ damage ที่แรงมากๆนะครับแบบทีเดียวตายอ่ะมาซึ่งผมจะลองดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า3 2 1ปุ๊บอ้าวยังไม่ติดนะครับปุ๊บ ยังฮะปุ๊บยังไม่ติดนะเดี๋ยวลองใหม่ปุ๊บคือถ้า damage มันแรงมันจะบอกว่ามีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วย ยังฮะยังนะครับ ปุ๊บ เฮ้ยยังไม่ออกว่ะออกยากเหมือนกันนะโอเคเอาใหม่มาปึ๊บต้องออกแล้วปึ๊บปึ๊บ ออกไหมไม่ออกฮะตัวเนี้ย ปึ๊บสักหน่อยนะโอ้นี่ครับผมก็จะเหมือนปุ๊บระเบิดนะฮะแล้วก็คือดอกเมื่อกี้จะเป็นดอกที่แรงมากนะครับผม แต่ผมว่ามันออกยากเหมือนกันนะอันไหนลองกับ piglin ดิสักหน่อยไหมอ่ะไม่ออกอ่ะโอ้โหโอกาสน้อยมากนะครับดูดิ นี่ครับผมจัดไปนะฮะก็ถ้าออกทีก็ค่อนข้างแรงครับผมแต่ว่า <laughs> ผมว่ามันออกน้อยเกินไปหน่อยโอเคส่วนไออีกธนูนึงนะครับผม glowstone เนี่ยยิงไปปุ๊บมันก็จะแบบว่าเหมือนแบบว่าเรืองแสงตัวที่เรายิงนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันปึ๊บยิงเข้าไปนี่ฮะปึ๊บ ปึ๊บซึ่งก็ผมว่ามันไม่ได้แรงอะไรมากนะครับปึ๊บยิงไปปุ๊บศัตรูก็จะแบบว่าเรืองแสงนั่นเองนะโอเคครับผมต่อไปครับผมใช้ Emerald 3 อันแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะวางแบบนี้โทษทีโอเคฮะก็จะได้ธนู Emerald นะครับแล้วก็อันนี้วางแบบนี้ฟึบฟึบฟึบก็จะเป็นธนูแบบน้ำผึ้งนะครับโอเคมาตัวทดลองนะครับก็ธนู Emerald ครับผมจะยิงแบบ damage เยอะกับไรเดอร์เขาบอกไรเดอร์คือตัวไหนนะเดี๋ยวลองอันนี้ก่อนแล้วกันเขาบอกว่าอันนี้นะครับมันจะทำให้แบบว่าศัตรูเนี่ยแบบเหมือนโดนน้ำผึ้งแล้วก็จะเคลื่อนที่ช้านะครับนี่ก็สังเกตว่าจะมีเหมือนเอฟเฟกต์เนี่ยน้ำผึ้ง <laughs> บอกว่าไหลลงมาอย่างนี้นะครับผมซึ่งก็จะเหมือนเดินติด slow นะครับเดินค่อนข้างช้าจัดเลยผมแล้วก็ซ้ำอันนี้ไปฮะไม่ตายนะครับ ไรเดอร์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะโอเคผมต่อไปนะครับก็ craft แบบนี้เลยครับผมฟืบฟืบฟืบขนนกนะครับแล้วก็อันนี้ใช้น้ำแข็งนะครับแบบนี้ปุ๊บโอเคอันนี้คือ no gravity bow ครับผมหรือว่าแบบไร้แรงดึงดูดอะไรเงี้ยนะครับยิงไปก็น่าจะลอยได้นะครับปุ๊บ อ๋อไม่ใช่ คือไอ้ลูกธนูนี้นะครับผมมันจะยิงตรงไปแบบนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บเห็นปะมันลอยไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะไรเงี้ยปึ๊บซึ่งตอนแรกคือผมยังไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์ไงผมคิดว่ามันทำให้ศัตรูลอยนะครับแต่คือเนี่ยมันจะยิงตรงแบบว่าตรงเลยอะนะครับลอยไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บลองดูนะครับเห็นปะ มันจะลอยไปแบบนี้ฮะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเหมือนแช่แข็งศัตรูได้ใช่ไหมชึบอุ้ยตายก่อนเลยฮะเอาใหม่ดิแช่แข็งฮึบ ปึ๊บอุ้ยแต่มันก็แรงอยู่นะเนี่ยปึ๊บเหมือนแบบเป็นการแช่แข็งแป๊บหนึ่งอะครับผมปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผมต่อไปฮะก็วางธนูกลางอย่างนี้นะครับ Nether Star บล็อก redstone ครับผมแล้วก็ redstone วางแบบนี้นะครับต่อไปก็ TNT ครับผมวางไปแบบนี้เลยนะครับปึ๊บโอเคมาเดี๋ยวลองตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือแบบว่าธนูสายฟ้านะครับผมเดี๋ยวลองยิงกันดูแล้วกันปึ๊บ ยิงปุ๊บก็จะมีแบบฟ้าผ่าลงมานะครับระเบิดอย่างนี้ตุ้ม ก็ยิงปุ๊บก็คือฟ้าผ่านั่นเองนะครับ จัดว่าแรงอยู่นะแต่ผมว่า TNT Bow นี่น่าจะของจริงอยู่นะครับผมก็ลองดูดิครับระเบิด บึ้ม บึ้มอีก อ้าวไม่โดนเอ้ยเอาใหม่ ลองยิงหาไก่ฮะบึ้มนะครับก็จะระเบิดแต่ว่าระเบิดมันไม่แรงมากนะปึ๊บ แบบเป็นเหมือน TNT ลูกเล็กๆอะไรเงี้ยปึ๊บนี่ ตายนะครับ ก็แรงระเบิดจะอยู่แค่ประมาณแบบไม่กี่บล็อกเองนะครับผม ปึ๊บระเบิดโอเคครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบธนูพลุนะครับผมก็ craft แบบนี้เลยนะครับผม craft ผิดสลับกันนะครับต้องเอาอันนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็ธนูอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น shulker ครับผมใช้ shulker box 3อันนะครับธนูแล้วก็อันนี้ปุ๊บโอเคมาฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้เป็นธนูพลุนั่นเองนะครับปุ๊บนี่ยิงไปก็พลุติดครับผมปุ๊บก็จะแบบสุ่มสีอะไรอย่างงี้นะปึ๊บปึ๊บเอาใหม่ฮะปึ๊บปึ๊บไหนลองใหม่ซิปึ๊บนี้สีเขียวฟ้าอะไรอย่างงี้นะครับสีแดงนะฮะสีม่วงนะครับสีชมพูอะไรเงี้ยปุ๊บ ก็โอ้สวยดีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปึ๊บ นี่ยิงไปก็ได้ครับผมยิงเฉยๆก็ได้เนี่ยจุดพลุนะครับ ปึ๊บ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 เอฟเฟกต์เต็มเลยนะฮะ ส่วน damage ก็ประมาณ2 2 2 3ทีตายนะครับโบะเอ้ยเอ้ยธนู shulker ผมก็เนี่ยทำให้ศัตรูลอยได้นะครับยิงเข้าไปนี่มันก็จะแบบติดสถานะลอยได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บแล้วเราก็จะยิงพลุอัดเข้าไปครับปุ๊บนี่ระเบิดพลุครับอุ้ย ตกมาตายก่อนเอาใหม่ เรายิงอันนี้ก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ ลอยปึ๊บก็จัดไปครับผมโดนพลังพลุเข้าไปนะ ระเบิดพลุ นี่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับโอเคมาต่อไปนะครับก็จะเป็น Wither นะครับแล้วก็ทองนะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ค้าแบบนี้เลยนะครับ ชืบชืบชืบโอเคแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันครับ ปึ๊บโอเค อันนี้คือ Wither Bow ครับผมก็ยิงไปมันก็จะติดสถานะ Wither นะครับเห็นไหมปึ๊บนี่ก็จะโดน damage รัวๆเลยนะครับ ซ้ำไปอีกทีนึงนะน่าจะตายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นธนู short bow นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเป็นไงปึ๊บ ปึ๊บอุ้ย2ทีตายเลยฮะคำอธิบายมันยาวมากเลยผมพยายามจะอ่านอยู่นะฮะเหมือนมันมี damage ที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวลองใหม่แล้วกันปึ๊บ1ที2ที2ทีตายเลยนะครับจัดว่าแรงอยู่นะแรงกว่าเพื่อนอ่ะปึ๊บ2ทีตายนะครับโอเคต่อไปนะครับ slime ครับผมแล้วก็เหล็กนะฮะครับแบบนี้ชืบชืบชืบแล้วก็แบบนี้นะครับ จัดไปปึ๊บโอเคมาก็อันนี้เป็น slime bow ครับผมมาเดี๋ยวลองยิงเลยแล้วกันนะครับยิงอัดเข้าไปนะครับหุย <laughs> ยิงปุ๊บนะฮะเด้งจัดๆเลยนะครับผมเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อ้าวตายก่อนนะครับ ลองดูใหม่ซิเมื่อกี้มันเด้งแบบเด้งโคตรอ่ะ ขอลองใหม่แล้วกันนะฮึบ เด้งจัดนะครับโอ้โหฮึบ อ่ะอันนี้เป็น sniper bow นะครับผมนะเดี๋ยวขอลองหน่อยปึ๊บ หุยหุยเหมือนจะแรงอยู่นะเนี่ย ฮึบ sniper bow ครับโอ้แต่ทำไมมันเหมือนไม่แรงเลยอะเดี๋ยวหรือว่ายิ่งไกลยิ่งแรงเนี่ยอันนี้ผมขอลองแบบไกลๆดูแล้วกันฮึบยิงเข้าไป โดนมาวะเนี่ย ผมลองยิงจากตรงนี้ดูดิ ปึ๊บลอยไปอ้าวล่วงบอกมันจะบวก damage แบบที่มันลอยไปอย่างเงี้ยเหรอปึ๊บอ่ะไหนลองหน่อยปึ๊บ แรงจริงหรือเปล่านะเนี่ย เอาใหม่ดิ sniper นะครับผมจะเล็งจากไกลๆตรงนี้ โดนไหม หนึ่งทีนะครับ 2 ทีเอ้ยไม่โดน2 ทีฮึบ เฮ้ยมันจะบวก damage ยังไงกันแน่เนี่ยช่างมันแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับธนูเนี่ยจะมีประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมแบบแถมให้นะครับสำหรับcrossbow นะโอเคฮะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เลยแบบ craft มาแล้วนะครับซึ่งมีทั้งหมดอยู่6อันนะครับผมส่วนถ้าอยากแบบเล่นแบบเพิ่มเติมจากนี้นะฮะ ก็ต้องแบบว่าไปสนับสนุนผู้สร้างนะครับผมเพื่อที่จะแบบได้ crossbow เพิ่มนะครับก็เขาให้มาอยู่ทั้งหมด6อันนะครับเอามาเล่นนะก็โอเคเดี๋ยวมาลองดูนะครับโอเคมาหนูทดลองเหมือนเดิมครับผมอันแรกเป็น burst crossbow นะครับก็น่าจะยิงแบบโหดอยู่นะไหนลองดิปึ๊บ หุยหุยยิงออกมาค่อนข้างดุนะครับยิงมาแบบหลายอันเลยอะเอาใหม่ดิปึ๊บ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 ประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บยิงไปปึ๊บนี่ฮะมันก็ยิงออกมาเป็นชุดแบบนี้นะครับต่อไปก็อะไรดีอันนี้แล้วกันอันนี้ quick load ครับผมก็น่าจะยิงได้รัวอย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บ อ๋อก็คือคลิกขวาได้รัวๆเลยนะเดี๋ยวลองดูครับผมปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ยิงแบบได้เร็วจัดๆเลยอะไรเงี้ยนะลองใหม่ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ยิงได้รัวฮะผม รัวจัดครับผม โอ้โหโอ้โหตายตาย นะฮะปกติ crossbow เนี่ยมันต้องใช้เวลา reload อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้แบบรัวจัดอะนี่ดูความถี่ฮะปึ๊บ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 อันนี้ผมคลิกรัวๆเลยนะ <laughs> ยิงได้รัวโคตรนะครับโอเคต่อไปอันนี้เป็น zoom crossbow มันก็จะซูมนะแล้วก็ยิงครับผม ประมาณนี้นะฮะ ซูมแล้วก็ยิงคือแบบอารมณ์เหมือน sniper นะครับก็คือสามารถซูมได้แล้วก็ยิงเข้าไปนะครับ3 ทีตายครับผม โอเคต่อไปเป็น Egg crossbow นะครับเป็น crossbow ไข่ครับผมไหนลองดูดิฮึบยิงเข้าไปนะครับก็เวลายิงก็จะมีไข่ออกมาด้วยนะครับผมชืบปุ๊บนี่ง้างใส่นะครับปุ๊บ ประมาณนี้อุ้ยตายครับผมก็ปกติเนี่ยคือมันจะต้องแบบ reload ใช่ไหมอันนี้แบบแม่งยิงโคตรเร็วเลยคุณผู้ชม <laughs> เป็น crossbow ที่ยิงเร็วโคตรๆนะครับดูดิโอ้โห มาอันนี้เป็น laser crossbow นะครับโหดูจากชื่อแล้วไม่น่าธรรมดาเลยฮะไหนลองดูดิปึ๊บเล็งครับผมยิงเข้าไปปุ๊บ ทีเดียวยังไม่ตายฮะลองดู2ทีนะครับ2ทีก็ยังไม่ตายนะครับ3ทีเฮ้ยไม่แรงเลยอะอะไรเนี่ย4ทีนะครับอ่ะเอ้ยแต่ว่าลองยิงไกลๆดูจากตรงนี้นะครับปุ๊บ ปึ๊บเล็งยิงเข้าไปนะครับไม่โดนอีกแล้วไม่มันขยับจังอะ ฮึบ เฮ้ยเวลาผมยิงปุ๊บมันจะขยับอะโอ้อะไรวะ โดนสักทีนึงนะครับผมอุ้ยแต่ว่ายิ่งไกลยิ่งแรงหรือเปล่าไหนลองใหม่ดิจังหวะนี้ยิงเข้าไปนะครับโดนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเอาใหม่แล้วกันฮึบ เฮ้ยโดนปะเนี่ย <laughs> โดนปะเนี่ย ฮึบ ก็โดนอยู่นะครับ ปึ๊บเลเซอร์เลเซอร์อ่ะสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นแบบว่า crossbow ลมหายใจมังกรนั่นเองนะครับ Dragon Breath อ่ะลองเลยละกันนะครับปึ๊บนี่ยิงไปนะครับก็จะมีแบบว่าเป็นนี่ฮะสีม่วงๆอย่างงี้ครับผม ก็อารมณ์แบบนะลมหายใจมังกรนะเนาะปุ๊บเอาใหม่ดิ เฮ้ยซึ่งตอนนี้มันยังไม่ตายเลยนะครับอึดจัดๆต้องโดนแล้วแหละโดนลมควันพิษนะครับปุ๊บ ตายซะทีเหอะนะตายยากเหลือเกินน่ะเราอะเอ้ย ตายยากเกินไปแล้วเฮ้ยลมหายใจมังกรไม่มีผลกับมันเลยเหรอ <laughs> ไม่มีผลเลยเหรออุตส่าห์ยิงขนาดนี้ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะเฮ้ยโหเสียชื่อมังกรหมดนะครับ ดูดิมันไม่ตายไม่โดนอะไรเลยอะถ้าเป็น pig ซอมบี้อะฮึบ โดนอะไรมั่งไหมนะโหเจ็บใจว่ะยิงไม่ตายเลย เอานี่ไปแล้วกัน เอารัวๆเนี่ยไปกินนะครับ อันนี้ตายแน่นอน confirm นะครับ ลมหายใจมังกรโคตรกากเลยดูดิ โอ้โห ทำอะไรบ่ได้เลยหรือว่าไอ้พวกนี้มันไม่ได้ผลก็ไม่รู้นะครับโอเคช่างมันแล้วกันนะครับผมก็มาก็ถ้าใครอยากเล่นData Pack นี้นะครับผมก็สามารถโหลดไปเล่นได้เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ